ครับตอนนี้ก็ขับรถ เที่ยวเรื่อยๆตรงอ่าเส้นถนนของ ทางเข้า เขาชีจันทร์นะครับตรงข้างหน้านี่ก็เป็นไร่สวนองุ่นนะครับ
บ่าวแจ๊คชอบมาเวลายามแลงๆอะครับท่านผู้ชม เพราะว่ายามแลงๆนี่นะมันบ่ฮ้อนนะครับท่านผู้ชม ม่วนก็ม่วน
มามา โอ้โหบรรยากาศนี่นะเหมาะขนาดเลยนะครับท่านผู้ชม ยังไกลอยู่เมืองนอกประเทศใดประเทศหนึ่งนี่แหละ มันอากาศนี่เย็นนะ อันนี้ก็ร้านอาหารเราจะเคยมานั่งกินแล้วอร่อยนะครับอาหารนะครับ ได้
ถ่ายรูปไปดิ
นัว
แล้วเราไม่ไปทางถนนอ่ะ
จะถ่ายรูปนี้ก่อนปะล่ะ
เราไม่ถ่ายกลางคืนเหรอ
ฮะ ถ่ายรูปกันก่อนเปล่า หรือจะขับรถเล่นไปเรื่อยๆ
ถ่ายก็ได้จอดถ่ายไม่ให้หลายรูปเลยนี่เลย จอดตรงจอดตรงๆนะ ข้างบนหายได้ไหมพี่แจ็ค
นะ
เขาไม่จอดแล้วเขามีอะไรนะน่ะ เป็นขาวแดงพี่ไม่
ตรงนั้นไม่ได้แต่แต่วันนั้นพี่ขับขึ้นไปข้างบนว่ะเพราะว่าเขากำกำลังทำไอ้นู่นน่ะเราขึ้นไปได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
ข้างบนมีอะไรจอดได้ไหมล่ะ
ก็มันเป็นที่ร้างๆอ่ะข้างบนว่ะเห็นป่ะ
แล้วก็ถ่ายลงมาไง
ใช่หรือว่าเราจะขึ้นไปข้างบนแต่ตรงนี้เอาสวยตรงนี้ก่อนดิ
นี่เราก่อนให้พี่ถ่ายรถดิ
อืม อ่ะ
จะเข้ากล้องก็เข้าไปเลย
สตาร์ทรถดิ
อ่ะ
ปิดนะ
ปิดดิเดี๋ยวผมดราม่าเรื่องไฟผมอีก
<laughs>
ไอ้หัวคุยพวกนี้
โอ้โห
แจ็คทำไมไม่ซื้อที่อย่างนี้ไปวะ
โอ้โหเห็นไอ้เป็นลูกไอ้ดูไบไปได้
เนี่ยถ้า
<laughs> โอ้ถ้ามีเงินนะใครมั่งจะไม่ซื้อใช่ไหม
สมมติถ้าถ้ามีเงินแล้วเขาขายแบบที่โล่งๆพี่เอาไปเนี่ย
เอาดิ เอาเป็นลานกลางเต็นท์นะโคตรสนุกเลยนะเนี่ย
แล้วก็ทำทำเป็นทางสวยๆเนาะ
เนี่ย ทำไมเขาไม่ทำเป็นลานกลางเต็นท์ตรงนี้รับรองนะโอ้โห number one เลยนะเนี่ย
ช่วงหน้าหนาวแบบอันนี้เนาะ
ใช่
แล้วแบบที่กางเต็นท์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
ใช่และสวยที่สุดด้วย
ไม่กางได้เยอะนะถ้าทำ
กลางกลางตรงนี้
ทำสวนดอกมงดอกไม้นะ
ใช่กลางตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปเล่นสวนน้ำตรงนั้นเนี่ยพอสวนน้ำตรงนั้นปุ๊บเรากินข้าวตรงเนี้ย อืมวันวันไม่ต้องทำหาเลยชิบหาย <laughs> สวยงาม
เป็นผู้จัดการให้ที่นี่
เออ โอ้โห
ให้แฟนผมลาออกจากเซเว่นมาทำชงกาแฟ เนี่ย ฮะไม่เคยถ่ายรูปเลย ไปถ่ายถ่ายแบบใส่หมวกดิ
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยสวยงามขนาด
น่าจะหกโมงมั้ง
หกโมงกว่าแล้วนะดูแสงพระอาทิตย์ดินะ มันมีเงาสะท้อนขึ้นมาจากอ่าภูเขาอ่ะมันทำให้ มีความงดงามอลังการ แบบธรรมชาติสร้างเนาะ โอ้ ถ่ายไปเลยสามร้อยหกสิบองศา มุมตรงนี้นะเป็นมุมที่สวยงามมากๆเลยนะครับ โอ้โห ดูดิ
กันมาเลนหน้าปะ
เดี๋ยวให้แฟนผมลาออกจากเซเว่นมาทำชงกาแฟเบเกอรี่ขาย
เนี่ยนาทีเดี๋ยวยี่สิบสองว่างเปล่า
ยี่สิบสองไปไหนยี่สิบสองไหนวะ
ไม่หัวค่ำไปตลาดจะได้ไรกัน
วันพฤหัสเนี่ย
ไปดูอะไร
ข้าวยำ
ไปดูอะไรกัน
ไปเที่ยวไปนี่ไอ้เจ๊
อ๋อพี่ยังจะจ้องไอ้ดูเก้าอี้ไอ้ตัวนั้นเลยสี่ร้อยห้าสิบบาท
เก้าอี้อะไรวะ
เก้าอี้เล็กๆไอ้ สนามอันเล็กๆสำหรับเรานั่งแล้วพิงแค่เอวเฉย
อ๋อ
เฮ้ยทำไมขาวเร็วจังวะ
ๆแต่เราไปดูในอ่าลาซาด้ามันเท่าไหร่อ่ะเอ่อ เจ็ดแปดร้อยอ่ะ
ในเจ็ดร้อยไร่นะ
เออ
เอาไปดูมาได้เหรอ
ไปดูมาแล้วรุ่นนั้นนะว่าจะเอาคิดไปว่าเอาไม่เอาดี
ชอบนั่งตัวใหญ่ๆให้มันแบบนั่งแบบพิงแบบสบาย
ดูท้องฟ้าเลย พี่ดู
เอาไม่เอาแล้วเธอดูนักแข่งนี้เป็นไงบ้าง เธอไปดู
แม่งถลอก
ดูนักแข่ง
ทำไม
ถลอกแม่ง
ช่างจำเป็น
เจอโดนหัวตี
เสียตังค์กูอีก
ใช่
ไหนขี่เข้าไปทางนี้ปะเดี๋ยวเราวนมาพอดีไฟกำลังสวยเลย
ไปดิ ไปดิ ไป
ใจเย็นใจเย็น
เธอ อยากถ่ายรูปคู่
มาดิมาถ่ายเอากล้องพี่ถ่ายมา มือถือยืนตรงไหน
ถ่ายถ่ายแบบ
อ่าตรงไหน
ถ่ายถ่ายเห็นมุมไหนได้บ้างมุมนี้ไหม
งั้นเราพี่แจ็คก็ต้องลงไปตรงนั้นเด็
เอาเราเลือกดิ
นี่นี่เราอยู่ตรงนี้ก็ได้ เธอ
ไปเดี๋ยวถ่ายให้ด้วย
อยู่ระหว่างตรงนี้
เอาอะไรไปเอามือถือพี่นี่เหรอ
ทำไมกูดำจังวะ
เอาไปลูกนะ
ทำไมผมดำจังวะ
กระทบกูเลยนะดำอ่ะ
นาทีถ่ายข้างหลังให้ด้วยนะ เออ
ถ่ายข้างหลังยังไง
มองมานี่มองมาไม่แบบถ่ายมาจากมุมข้างหลังเลย
ถ่ายข้างหลัง อ๋อ
ไม่เห็นรถ
เออหันหน้ามา
รถพี่แจ็คเข้าเฟรมอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม
ไอ้เหี้ยกดทำไมเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง ถ่ายกูเฉยเลย
หนึ่ง สองสาม
เอาพอยังเลย
ไม่ไม่ไม่
เอา
หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยวให้นาทีถ่ายข้างหลังให้มุมข้างหลัง
ตรงไหนอ่านู่นนะเนาะ
อืมให้ให้มันเห็นวิวให้มันเห็นวิวตรงกลาง
เวลาตรงนี้เขาทำมัน
มันไม่เห็นคนเลยเนี่ย
เอาเลย
เห็นเงาไง
เออให้ให้มันเห็นเงาแบบเห็นวิวอะไรอย่างเงี้ย
ยังมาฝั่งนี้อีก เออ
มันจะบังไหม
ไปไอ้ที่เดี๋ยวจะไม่ได้นี่เดี๋ยวนี่นะ อืมดู รถแต่ละคันออกมา สุดยอด
อย่าเดี๋ยวเราต้องเนี่ยอนาคตอนาคตเราอาจจะเป็นอย่างนั้น
เป็นยังไง
แบบโหสั่งชี้นิ้ว
ล้างจานอยู่นี่ใช่ไหม ล้างจานใช่ไหม
ชี้นกอินทรีหล่นลงมาไง
เอาจริงๆถ้าพี่แจ๊คมีนะผมขอลาออกผมจะลาออกจากทหารมาตัดหญ้าเลยอ่ะ
เออ โหนะ
เดี๋ยวหนูจะมาเป็นพนักงานชงพนักงานเสิร์ฟที่นี่
สักพักหนึ่งวันหยุดไม่มีสักพักหนึ่งบอกหัวหน้าบอกวันนี้ไม่ต้องตัดหญ้าไปกางเต็นท์เนี่ย
เออ
จะเที่ยวไป
เออเดี๋ยวหัวหน้าพาไปกางเต็นท์อีกแล้ว <laughs>
อีกร้าน
เนี่ยไปทำเอาปี๊บออกเราไปวิ่งขึ้นเนินเนี่ย
อะไรนะ
ขั้นบันไดนะวิ่งขึ้นเนินขั้นบันไดนะเอาปี๊บออก
ตรงนั้นหักออกได้อยู่มั้ง
ฮะ
เอาปี๊บออกเราวิ่งเอนดูโรขึ้นขั้นบันไดนะ
แล้วล้มอ่ะ
ฮะ ล้มก็ปล่อยมันล้มไปเลยเอาขึ้นมาใหม่
กูไม่มีเสื้อกาดแล้วนี่ รู้ว่าเนี่ยกูไปนู่นเสื้อกาดหายนี่
ขี่ลงน้ำมันค่อยไม่เจ็บ
แม่งไปเหนือเสียหลายอย่างเลยสัตว์เสื้อกาดก็หายกู
เอ้า เสื้อการหาย
ล้อ
มันเอาไปทิ้งที่แม่กำปอง
เสื้อกาดก็หายล้อก็ปลิว
เอ้า ลืมเหรอ
ไปเรือแถวแม่กำปองด้วย
โอ้โห <laughs> ลืม
ต้องทำอย่างพี่แจ็คว่าของทุกอย่างเราเป็นคนขี้ลืมต้องแบบเขียนจดหมายแล้วใส่นี่ไว้
ใช่
ลืมยังไงว่าลืมเสื้อการอยากรู้ยังเลย
มันบอกว่าให้เจ้าเกดนั่งพิงว่ะไม่เห็นมินในพิงว่ะไม่เห็นมินในดูในคลิปก็ไม่เห็นนั่งพิงเลย
พี่แจ็คนำเด็ก
โอเค สวยงามขนาดเลยอ่ะเหมาะเหมาะ ดูดิดูดิ
ทำไรจะจะชนก้อนหินเหรอ
ไอ้ตรงนี้เขาไม่ให้เข้าไปแล้วเนี่ย เราขับรถเล่นตรงนั้นมาล่ะ
เออก็ตรงนั้นก็ผมถามตอนแรกพี่ไปตรงไหนตรงนี้เหรอ
เออตรงนี้มันไปทางอีกทางหนึ่งไงโอเคไปตรงนี้ก็ได้เออ
ไปตรงนี้ดินำเด็ก
ตรงนี้ก็สวนสนุกนะครับสวนน้ำอะครับ แล้วตรงนี้เบาเจ๊กยังบ่เคยมานะครับส่วนมากจะไปถนนดำอะครับแต่ตรงถนนดำนี้เขาไม่ให้เข้าสงสัยตรงนั้นจะต้องเป็นถนนส่วนบุคคลเนาะ แต่เมื่อก่อนเบาเจ๊กก็ใช้ถนนส่วนนู่นแหละ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองไป ตรงนี้ดูว่าเขาไป ยังไง แล้วถนนดินนะ <laughs> ดินอย่างเงี้ยถนนอย่างเงี้ยบ่าวเจ๊กไม่ชอบหรอกนะ ขี้เกียจให้มันล้มอ่ะ ตอนนี้เวลาอ่าหกโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ โหตรงนี้ยังไม่เคยมาจริงๆไม่เคยมาจริงๆตรงนี้ โอ้โห เดี๋ยววิวตรงนี้สวย
ถ่ายรูปใช่ไหม เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
สวยอ่ะ
นี่พี่ขี่รถไปตรงนี้
ฮะ
นั่งนะแล้วถ่ายไปข้างหลังนี่เลย
นี่ตรงนี้ก็เห็น
มันติดตรงนี้ดิเข้าไปตรงนี้นี่
เดี๋ยวรถเข้ามา
ไม่มาไอ้รถคันนั้นมันพี่เลนมาทางนี้ทางมันอยู่ทางนู้น
ไม่แล้วเราจะจอดรถตรงไหนตรงนู้นเหรอ
จอดข้างริมน้ำไงตรงนั้นนาทีตรงนั้นตรงกลางเลย
หันหน้าไปตรงนู้นมาตรงนี้
แล้วแต่ดิตามมุมไง
อ่า
น่ะเอาแล้วนะ
หันหน้ามาทางพี่แจ๊ค
ไม่ทันแล้วเหรอ เอาลงมา โอ้โห
สวยไหม
เออนี่อ่ะนี่เลย
ฮะ
มาปาดไปนี่นี่
เหมาะแต่เหมาะว่า
ผมว่าเขาจะทำที่กางเต็นท์แน่เลยมีสวนมีมีนี่นะ
ไหนอะว่าไปเรื่อยใช่เหรอ ถ้าถ้ามาถ้ามีกางเต็นท์จริงๆนะพี่จะมากางเลยล่ะ
พี่จะมา ถ้าพี่ไปมาก็แปลก
เออ จะอะไรอะตอนแรกเอาโดรนจะเอาโดรนมาด้วยนะเนี่ยแต่มัน บินไม่ได้อะ
ทำไม
เพราะมันเขาไม่ให้บินหลังห้าโมง
อ้าวเหรอ
อืม
อุ้ยแต่ถ้าตรงนี้บินสวยเลยเนี่ย บินกลางคืนนะ
พี่แจ็คต้องถ่ายลงมุมข้างล่าง
อืม
พี่แจ็คซูมเข้าไปอีก
อ่าอย่างนี้นี่นอนเลยนั่งเอาแบบแบบลาบไปอ่ะ
นะ โอเค
พี่ก็เอ็นไปฝั่งนี้เลยครึ่งจออ่ะรถอย่างนี้ เห็นนั่นแหละ
เงี้ย อย่างงี้มัน
แต่พี่จะซูมพี่เดินเข้าไปดีกว่าไหมถ้าซูมภาพมันไม่สวยนะ
อย่างงี้ อย่างงี้
ถ้าเดินขยับเข้าไปสิ
อันนี้ปกติ ไง เอาวิดีโอเหรอ ถ้า
นี่กล้องนะพี่จะสวย เอาไปต่ำดิ ให้พี่แจ็คนั่งยอง เออ
อ่ะ
กูสิสงสัยจะได้เปลี่ยนรูปเฟซบุ๊กเอ้ยเฟซยูทูบหรือทำสติ๊กเกอร์ใหม่
<laughs> สติกเกอร์คงไม่ไหวนะมั้งสิบกว่าชุดแล้วนะ ถ่ายยัง นั่งยังไงยืนไหมล่ะ
พี่แจ๊คต้องเอาอย่างนี้ลงมาแล้วก็ นั่งนั่งยองตรงเนี้ย
ฮะหันหน้าเหรอ
นั่งนั่งยองเงี้ยรถอ่ะ
มันจะมองเห็นเหรอ
เห็นเราเห็นได้แค่นี้แล้วเราเราจะสาดขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ย
เห็นสวยเลยเนี่ยมาดูดิ
ถ้าพี่ขึ้นไปมัน
เนี่ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ หรือว่าลงข้างล่าง
ลงมาข้างล่างแล้วก็
ไหนยืนมั่ง
ถ่ายสาดขึ้นไปไง
อ๋อ
นั่งยองเลยเอออุ้มปี๊บอันนึง
เนี่ยเหรอ เนี่ย
นี่ดิเออนี่มึงก้มลงอีก เออ หันเลนขึ้นหน่อยดิ ขึ้นอีกดิ
ขึ้นอีกเหรอทำสติ๊กเกอร์มาให้อย่างจูนเลย
โอ้โหจ้าบที่เป่งเลยอ่ะเท่เท่ ยังชอบเลยอ่ะ
เข้าคอนเซ็ปต์เลย
แล้วตรงนี้มันไปไหนอ่ะ เนี่ย
ฮะ ตรงนี้ก็ออกไงแล้วทางนี้ไปไหนอ่ะ
ไม่อ๋อตรงนี้ก็ไปนี่ไงทะลุออกแล้วตรงนี้ออกอ่าสุขุมวิท แล้วก็ตรงนี้ก็เข้าไอ้สวนน้ำ
เออ เนี่ยเดี๋ยวกลางคืนนะพี่เห็นทางที่เราขี่ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จอดตรงกลางถนนเลยแล้วก็ถ่ายสาดถนนมามัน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 จะเป็นเนินพอดี
เออ เขาชีจันนั่นไงถ้าขับอ้อมเขาชีจันนั่นไง
เส้นนี้โผล่ไหนวะ เอาล่ะเส้น
ใช่
น่าจะโผล่มั้ง
ใช่เส้นเส้นนั่นแหละ